สวัสดีทุกท่านครับบูวิลิตครับวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับเช่นเคยครับเป็นคลิปสั้นนะครับหลายๆคลิปเนี่ยผมเองเนี่ยพยายามทำทั้งเรียกว่าบอกราคานะครับรวมถึงการชี้จุดเรียกว่าจุดดูเบื้องต้นนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าเจาะลึกไปมากโดยทีเดียวเพียงแต่ว่าในหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญหนึ่งองค์นะครับที่ เป็นพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับหรือว่าเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปเนี่ยมีวิธีการดูเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับก็คือเราดูแค่ สองสาม จุดนะครับถ้ามีใน สองสาม จุดจุดที่เราคุ้นเคยเนี่ยยังไงก็เป็นพระแท้นะครับโอกาสชนะมีสูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูไปแล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยแท้หรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีการเรียกว่า เข้าข้างตัวเองนะครับในใจนะครับพระเล่น ห้าหมื่น นะครับ แต่มีคนเปิดขายมาในราคา สองหมื่น แว็บแรกคุณต้องเอ๊ะก่อนนะครับอย่าเพิ่งโลภนะครับถ้าโลภอาจจะโดนได้มาเดี๋ยวเรามาดูองค์จริงกันสักหนึ่งรุ่นนะครับอ่ะองค์นี้เนี่ยนี่ครับ นี่ครับ เรียกว่าเหรียญหมุนเงินหมุนทองขนาดสิบแปดเม็ดหนานะครับสิบแปดเม็ดหนานะครับ สิบแปดเม็ดหนาเนี่ยเรามีจุดดูก็เคยบอกเคยเรียกว่าแนะนำกันไปแล้วนะครับว่าวิธีการดูเบื้องต้นอะไรยังไงเนี่ยถ้าเกิดในกรณีอยู่ในเลี่ยมเนี่ยซึ่งถ้าเป็นพระแท้เนี่ยเราอาจจะได้คุ้นชินคำว่าพระแท้ดูง่ายนะครับ ดูง่ายในที่นี้หมายความว่าถ้าเราดูเป็นอะไรก็ง่ายไปหมดแล้วครับนะฮะเหมือนหลายๆท่านครับขับจักรยานได้นะครับห้าปีสิบปีไม่ได้ขับกลับมาขับอีกทีนึงทรงตัวแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวก็ เทโค้งได้นะครับแล้วก็ขับได้อย่างรวดเร็วเหมือนเดิมนะฮะเราอาจจะ ไม่ได้ห่างหายเรียกว่าการดูหรือว่าการการทบทวนกันมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ่อเป็นระยะหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าวิธีการดูเนี่ยเบื้องต้นยังไงเนี่ยอย่างผิวสวยๆเนี่ยถ้าอยู่ในเลี่ยมเนี่ยผิวสวยผิวเดิมผิวผิวเดิมๆเนี่ยถ้าเราจำผิวได้ลักษณะของเหรียญได้นะครับเราก็ประเมินได้ในเบื้องต้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูองค์ที่เรียกว่า ไม่ได้เลี่ยมนะฮะว่าเราพิจารณากันยังไงอันนี้ทบทวนเดี๋ยวจะให้ได้ดูด้วยว่า บางหนาเนี่ยตอนนี้ผมมี มีสิบแปดเม็ดนะครับเหรียญหมุนเงินหมุนทองสิบแปดเม็ดทั้งบางแล้วก็ทั้งหนานะครับรวมถึงสิบเก้าเม็ด วันนี้เนี่ยให้ได้ชมกันก่อนนะครับว่าวิธีการดูเราเนี่ยเราพิจารณาดูกันตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็เหมือนเดิมครับเหรียญเนี่ยนะครับเหรียญเนี่ยเราหยิบมาดูแล้วเนี่ยพิมพ์ทรงลักษณะอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกไปหลายๆครั้งเราต้องจำให้แม่นจำให้ได้ด้วยนะ นี่ สิบแปดเม็ดดูตรงเม็ดประคำนี่นะฮะเม็ดประคำนะฮะ อ่ะเรารู้แล้ว อันนี้สิบแปด หนานะครับ โค้ดครับโค้ดแบบนี้นะฮะจำให้ได้จำให้แม่นนะฮะแบบนี้นะฮะ นี่แค่นี้พอก่อนนะครับสองจุดก่อนหลักๆนะฮะแล้วก็เราก็ค่อยๆขยับขึ้นมานะครับดูบริเวณดวงตาบริเวณ จมูกเนี่ยผมถือว่า ให้ได้ดูกันแบบชัดๆอันนี้ถือว่าทบทวนในรุ่นเรียกว่ารุ่นเริ่มต้นเลยแล้วกันนี่นี่ดูผิวนะฮะผิวก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับ จานมะอาอุนะครับ นี่องค์นี้ผิวสวยด้วยนะฮะเดิมๆเลยหน้าหลังเลยนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่า เบื้องต้นเราดูก่อนนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับดูด้านหน้าด้านหลังแล้วนะครับว่า ลักษณะของเหรียญเนี่ย คุ้นตาเราไหมนะครับเหมือนที่เราศึกษามาไหมนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูเพิ่มเติมกันหน่อย อย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้งนะครับว่าบางทีหลายๆจุดเนี่ยสำคัญนะครับ คอเหรียญหูเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยอ่ะ เส้นสายรายละเอียดเนี่ยการเจาะรูเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับตัวหนังทรงตัวหนังสือเนี่ยเราก็เรียกว่าพยายามจำในหลายๆจุดนะครับอ่ะวันนี้ให้ได้ดูกันในส่วนของขอบตัดไปด้วยนะฮะขอบตัดก็จะประมาณนี้ นี่ เขาจะตัดไป แบบไม่ได้ขาดในทีเดียวนะฮะก็คือจะมีลักษณะเหมือนเอ่อเป็นสองขยักนะครับนี่ ขาดไปแล้วก็จะเป็นกากด้านล่างครึ่งหนึ่งนะฮะนี่ อ่ะประมาณคร่าวๆก่อนนะอย่างที่ผมบอกไปว่าสุดท้ายเนี่ย การเช่าหาเนี่ย ไม่สมควรอย่างยิ่งนะที่จะไปวัดดวงนะครับ พระเล่นกัน สองหมื่น หมื่นกว่าบาท สองหมื่น นะครับ สภาพสวยๆนะครับคุณไปได้มา แปดพัน อย่างเงี้ยนะฮะผมก็อยากซื้อนะฮะถ้าคุณได้ในราคานั้นแล้วเป็นพระแท้เนี่ยคุณมาขายผมเนี่ยมีกำไรทันทีครับนะฮะมีกำไรทันทีนะครับ มีกำไรทันทีแน่นอนนะครับผมยินดีรับซื้อเลยนะครับทุกผิวทุกสภาพเลยแล้วกันนะครับถ้าบอกว่าราคาแบบว่าไม่แพงนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยการที่เราจะเช่าหาเนี่ย เราจะซื้อถูกได้เนี่ยเราต้องดูเป็นนะครับแล้วก็เอ่อเรียกว่าคนที่เขายินดีขายให้เราเนี่ยเขาก็จะต้องมีทุนในที่เรียกว่าต่ำกว่าราคาปัจจุบันนะฮะ นี่ ขนาดเหรียญสำคัญนะครับอ่ะองค์นี้มาดูถึง สิบแปดเม็ดบางบ้างนะฮะสิบแปดเม็ดบางผมองค์นี้ก็